ก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ผม MR.B วันนี้ผมจะนำพาทุกคนไปดู 12 อาชีพงานที่คุณไม่คิดว่าจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ 12 เจ้าหน้าที่จัดระเบียบผู้โดยสารประจำสถานีรถไฟที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เนื่องด้วยการเดินทางด้วยรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยถือเป็นเส้นทางหลักของชาวญี่ปุ่นในปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะไปทำงานช้อปปิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีผู้คนมากมายมารอใช้บริการรถไฟใต้ดินเป็นจำนวนมากแบบที่เห็นนี่แหละครับ แล้วเวลาที่รถไฟมาเนี่ยก็จะมีคนมาคอยจัดระเบียบผู้โดยสารประจำสถานีรถไฟ ซึ่งจะมีหน้าที่คอยผลักดันผู้โดยสารเข้าโบกี้อย่างเต็มกำลัง เพื่อให้รถไฟแต่ละเที่ยวนั้นบรรจุผู้โดยสารให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เรียกได้ว่าอัดกันแน่นเป็นปลาร้าในไหเลยทีเดียวเลยครับ อันดับที่ 11 นักทำความสะอาดอ้วกหรืออาเจียนนั่นเอง ฟังไม่ผิดนะครับ อาชีพนี้มีอยู่จริงในโลกที่ต่างประเทศนะครับเหล่าบรรดาปีศาจสุราทั้งหลายเนี่ยจะพากันไปเที่ยวผับหรือร้านเหล้าต่างๆ และเวลาจัดหนักจัดเต็มเมาแบบสุดๆแล้วเนี่ยทางร้านก็มักจะติดป้ายไว้ว่าใครอ้วกลงบนพื้นนะจะถูกปรับเงินเท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันไปตามแต่ละสถานที่นะฮะแล้วทำไมเขาถึงติดป้ายห้ามลูกค้าอ้วกใส่ร้านด้วยล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าทางร้านเหล้าเนี่ยเขาต้องปวดหัวมากกับการต้องมานั่งทำความสะอาดอ้วกของเหล่าบรรดาปีศาจสุราทั้งหลายไงล่ะครับ สุดท้ายทางร้านรวมถึงบริษัทต่างๆเนี่ยก็เลยเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมา ในเมื่อมีคนอ้วกก็ต้องมีนักทำความสะอาดอ้วกนี่แหละฮะก็เลยกลายเป็นบ่อเกิดของอาชีพนักทำความสะอาดอ้วกขึ้นมาแบบงงๆนี่ไงครับเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดอ้วกมืออาชีพ ซึ่งนอกจากพี่แกรับงานจัดการความสะอาดอ้วกในร้านเหล้าแล้วเนี่ยพี่แกยังรับจัดการอ้วกนอกสถานที่อีกด้วยแหละครับมีอ้วกที่ไหนนะโทรหาพี่แกเลยครับบริการได้ถึงในห้องน้ำเลยทีเดียว อันดับที่ 10 นักดมกลิ่นจักแร้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยครับ อาชีพนี้มีอยู่จริงในโลก อาชีพนักดมกลิ่นจักแร้นะครับเป็นอาชีพที่มีอยู่จริงในสหรัฐอเมริกา ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วพวกเขาดมไปทำไม ดมไปเพื่ออะไรลำพังกลิ่นจักแร้ของตัวเองก็แทบจะหมดสติอยู่แล้ว นี่กลิ่นจักแร้ของคนอื่น โอ้ไม่จริงเลย ไม่อยากจะคิดเลยจริงๆนะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้วคนเหล่านี้เนี่ยถูกว่าจ้างจากบริษัทผู้ผลิตโลออนหรือน้ำยาระงับกลิ่นกายต่างๆนะครับ โดยพวกเขาเนี่ยจะมีหน้าที่ดมกลิ่นกายของผู้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ และจะทดสอบกับผู้ที่ไม่อาบน้ำเป็นเวลา 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันเท่านั้น ซึ่งวิธีการทดสอบก็คือจะทำโดยให้ผู้ทดลองใช้แต่ละคนเนี่ย ทาน้ำยาระงับกลิ่นกายที่จักแร้ของตัวเองเพียงข้างเดียว ส่วนอีกข้างนั้นปล่อยตามธรรมชาติ จากนั้นนะครับนักดมกลิ่นจักแร้ก็จะทำการดมเพื่อพิสูจน์ว่ากลิ่นน้ำยาหรือน้ำหอมที่ทางบริษัทผลิตออกมาเนี่ยเป็นอย่างไร มันสามารถต่อสู้กับกลิ่นจักแร้ได้หรือเปล่า ซึ่งพวกเขาก็ได้มีการพิสูจน์กลิ่นจักแร้ของผู้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์แบบสดๆอย่างในคลิปนี้ จากการให้สัมภาษณ์ของนักดมกลิ่นจักแร้นะครับ พวกเขากล่าวว่ากลิ่นจักแร้ของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางคนเปรี้ยว บางคนเหม็นอับ บางคนเหม็นโคตรบรรลัย ซึ่งในแต่ละวันนั้นทางบริษัทก็จะมีการจัดช่วงเวลาทำการดมกลิ่นจักแร้อยู่หลายรอบเหมือนกัน เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่ผลิตออกมาสามารถปกป้องกลิ่นกายได้ตลอดทั้งวัน โดยนักดมกลิ่นจักแร้แต่ละคนจะต้องดมพิสูจน์กลิ่นขี้เต่าของผู้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ถึงเกือบวันละ 60 คนเลยทีเดียวแหละครับและนอกจากหน้าที่ดมกลิ่นจักแร้แล้วเนี่ย พวกเขายังมีหน้าที่ให้คะแนนกลิ่นขี้เต่าของผู้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อีกด้วยเลยครับ ก็คือแบบว่าคนนี้กลิ่นเต่าระดับ 7 นะ คนนี้กลิ่นขี้เต่าระดับ 10 นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าผู้ที่ทำอาชีพนี้เนี่ยจะดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เพราะงานแต่ละวันของพวกเขาเนี่ยจะต้องดมกลิ่นจักแร้ของคนแปลกหน้าจำนวนมาก โดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าอาชีพนี้นะครับสามารถทำรายได้เยอะพอสมควร และยังมีการจัดอันดับอีกว่าเป็นหนึ่งใน 25 อาชีพที่เลวร้ายที่สุดในโลกอีกด้วยเลยครับแต่บางคนที่แก่กล้าวิชาดมกลิ่นจักแร้ผู้คนมานับไม่ถ้วนเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับพวกเขา ไม่แน่นะ อาชีพนี้อาจจะส่งผลดีสำหรับคุณผู้หญิงก็เป็นได้นะฮะ เนื่องจากมีงานวิจัยจากต่างประเทศระบุว่าการดมกลิ่นขี้เต่าของคุณผู้ชายเนี่ยสามารถช่วยให้คุณผู้หญิงผ่อนคลายได้นะครับ ไม่เชื่อไปลองดู อันดับที่ 9 นักชิมอาหารสัตว์ และสำหรับอาชีพนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจไม่น้อยเลยแหละฮะ และผมจะแนะนำให้รู้จักกับพี่เสื้อดำคนนี้แหละ ซึ่งปัจจุบันแกทำงานกับบริษัทผลิตส่งออกอาหารสัตว์แห่งหนึ่งในอังกฤษนะครับ โดยหน้าที่หลักของพี่แกก็คือ รับผิดชอบในส่วนของการชิมอาหารสัตว์ระดับมืออาชีพ และกว่าพี่แกจะกลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนักชิมอาหารสัตว์เนี่ย แกต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงเพื่อให้เพดานปากและลิ้น รับสัมผัสกับอาหารเม็ดทุกคำที่ชิมเข้าไป จนสามารถประเมินออกมาเป็นรายงานได้ว่าเมนูนี้ผ่านการทดลองแล้ว รับประกันถูกอกถูกใจถูกปากน้องหมาน้องแมวแน่นอน อันดับที่ 8 นักนอนกอดมืออาชีพ แน่นอนครับ ทุกคนฟังไม่ผิด เพราะนี่คือบริการนอนกอดกันของจริง ไม่ใช่เกมโชว์หรือการแสดงอะไรทั้งนั้น ซึ่งบริการนี้นะครับเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น และก็ได้ลามมาถึงสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็ว โดยบริการนอนกอดในที่นี้นะครับไม่ได้หมายถึงเรื่อง 18 บวกอะไรประมาณนั้น แต่เป็นบริการที่ให้ความสุขแก่ผู้ที่เข้ามาใช้บริการในรูปแบบโอบกอดโดยผู้ให้บริการเนี่ยเขาจะมีหน้าที่คอยนอนกอดอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อให้ลูกค้าที่มาใช้บริการได้ผ่อนคลายจากการทำงานที่เหนื่อยล้าในแต่ละวัน แค่นั้นเอง ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆเกินเลยเกิดขึ้นในระหว่างการให้บริการเลยนะครับ ซึ่งมันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนโสดและคนที่ต้องการอ้อมกอดจากหนุ่มๆสาวๆเหล่านี้ รับรองคุณต้องติดใจจนไม่อยากจะลุกออกจากเตียงเลยทีเดียวเลยครับ อันดับที่ 7 นักทดสอบเตียงหรูได้ยินแค่ชื่อก็รู้สึกสบายตัวสุดๆและมันคงเป็นอาชีพที่สบายและง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ถูกต้องแล้วครับเพราะอาชีพนี้คือการได้นอนหลับสบายบนเตียงสุดหรูและนุ่มนวลแบบที่เห็นในภาพนี่แหละฮะซึ่งทางบริษัทที่ผลิตเตียงนอนพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ได้มีการสรรหาและว่าจ้างเหล่าบรรดาหนุ่มๆสาวๆมืออาชีพมาช่วยทดลองคุณภาพสินค้าโดยจะให้เหล่าบรรดาหนุ่มสาวมืออาชีพทดสอบนอนบนเตียงในห้องนอนที่ทางบริษัทจัดไว้ให้ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มไปจนถึง 6 โมงเช้าของทุกวัน หลังจากนั้นทุกคนต้องมาเขียนรายงานวิจารณ์ถึงข้อดีข้อเสียของที่นอนว่าเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่คุณได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเราคุณมีความรู้สึกยังไงเมื่อคืนคุณหลับฝันดีหรือเปล่าซึ่งดูจากภาพนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับหลับยาวขนาดผู้จัดการต้องเป็นคนมาปลุกเลยทีเดียว อันดับที่ 6 นักทำความสะอาดขี้หูระดับมือโปรแน่นอนครับถ้าถึงระดับมือโปรแล้วเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเพราะนี่ไม่ใช่อาชีพคนแคะขี้หูธรรมดาแต่พวกเขาคืออัศวินนักทะลวงและทำลายล้างเผ่าพันธุ์สิ่งสกปรกและแบคทีเรียต่างๆรอบใบหูของคุณรวมไปถึงจัดการกับกองทัพขี้หูที่มันอัดแน่นในรูหูของคุณมาหลายปีซึ่งรับประกันได้เลยว่าถ้าคุณได้ใช้บริการกับพวกเขาแล้วก็คุณต้องทำหน้าดีใจเหมือนกับพ่อหนุ่มคนนี้ที่นั่งยิ้มนิ่งๆปล่อยให้มืออาชีพเขาจัดการของเขาไปจนกว่าจะเสร็จและใบหูของคุณจะสะอาดหมดจดอย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวและนอกจากหูสะอาดสะอ้านเหมือนกับได้หูมาใหม่แล้วเนี่ยพี่แกนะครับยังรับทำความสะอาดรูจมูกอีกด้วยแหละครับซึ่งถ้าใครสนใจก็ลองไปใช้บริการกับพี่แกได้นะครับที่ประเทศอินเดียนะจ๊ะ อันดับที่ 5 เจ้าหน้าที่เก็บกวาดอุจจาระสุนัข เอางี้นะครับ ผมขออนุญาตพูดว่าเจ้าหน้าที่เก็บกวาดขี้หมาละกัน ง่ายดี และนี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพที่น่าจับตามองเช่นกันนะฮะ ซึ่งผมพูดไปจะมีใครเชื่อหรือเปล่านะครับว่าธุรกิจนี้หรืออาชีพเก็บกวาดขี้หมาเนี่ยมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ และจะมีสักกี่คนครับที่เชื่อว่าอาชีพนี้สามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำถึงขั้นเปิดบริษัทเป็นธุรกิจอย่างจริงจังเลยแหละฮะ แน่นอนครับ หลายคนมีข้อสงสัยว่าอาชีพเก็บกวาดขี้หมาเนี่ยมันจะสามารถทำเงินได้อย่างไรกัน งั้นเราไปดูกันว่าเขาสร้างรายได้จากอาชีพนี้ได้ยังไง ในสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นประเทศที่มีกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดในเรื่องของความสะอาดบนพื้นถนนหรือตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งเหล่าบรรดาคนเลี้ยงสุนัขทั้งหลายก็ต้องเฝ้าระวังสุนัขของตัวเองด้วย เวลาที่พาน้องหมาไปวิ่งเล่นนอกบ้านเนี่ยต้องเตรียมอะไรไปตักขี้หมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าของสุนัขไม่ยอมเก็บกวาดปล่อยให้สุนัขขี้เยี่ยวไปทั่วเนี่ยจะต้องถูกปรับเงินเป็นจำนวนมากนะครับและด้วยเหตุนี้นี่แหละครับทำให้คู่สามีภรรยาในรัฐวอชิงตันซีดีซึ่งพวกเขาคือกลุ่มคนที่รักสุนัขมากๆ พวกเขาคิดมาตลอดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับสุนัข จนในที่สุดพวกเขาก็เกิดไอเดียธุรกิจขึ้นมา นั่นก็คือบริการเก็บกวาดขี้หมาตามบ้านคนหรือตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งบริการดังกล่าวเนี่ยก็คือการไปเก็บขี้สุนัขตามที่ลูกค้าโทรสั่งมาให้ไปเก็บที่นั่นที่นี่นะฮะ โดยมีค่าบริการเริ่มต้นครั้งละ 12 เหรียญหรือประมาณ 400 บาทต่อเจ้าเลยทีเดียว เห็นไหมครับ รายได้เป็นกอบเป็นกำจริงๆ อันดับที่ 4 นักดมกลิ่นสิ่งของให้องค์กรนาซาและคุณลุงคนนี้นี่แหละที่จะคอยทำหน้าที่ดมกลิ่นสิ่งของต่างๆ ทุกอย่างที่ทางนาซาจะขนขึ้นไปบนอวกาศ ซึ่งสาเหตุที่ต้องดมเนี่ยก็เพราะว่าบนอวกาศนั้นทางนาซาต้องการให้สิ่งของทุกอย่างที่ถูกส่งขึ้นไปเนี่ยห้ามมีกลิ่นติดมาเด็ดขาด และคุณลุงคนนี้คือผู้ถูกคัดเลือกให้มาเป็นมืออาชีพในการดมกลิ่นสิ่งของ ซึ่งแกจะต้องดมกลิ่นพิสูจน์ให้แน่ใจก่อนว่าสิ่งของแต่ละชิ้นนั้นปราศจากกลิ่น 100% ก่อนที่จะถูกส่งขึ้นไปบนอวกาศ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับคุณลุงก็ได้แต่ทำหน้าที่ดม ดม ดม แล้วก็ดมแบบนี้มานานกว่า 40 ปีแล้วแหละฮะ อันดับที่ 3 บริษัทให้บริการทำลายข้าวของ ฟังดูอาจจะดูงงๆใช่ไหมครับ แต่นี่คือบริษัทที่มีตัวตนอยู่จริง ซึ่งเปิดให้บริการเอาใจคนที่ชอบยอมจ่ายเพื่อระบายอารมณ์ ก็คือแบบว่าบริษัทนี้นะครับเปิดโอกาสให้ลูกค้ากระเป๋าหนักเข้ามาทำลายข้าวของที่ตนเองต้องการ โดยสามารถเลือกใช้อาวุธต่างๆได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นไม้เบสบอล ไม้กอล์ฟ ขวาน ค้อนปอน ค้อนทุบหิน หรือแม้แต่เลื่อยโซ่ก็มีไว้ให้บริการ โดยที่คุณลูกค้านั้นสามารถเลือกทำลายสิ่งของต่างๆ ที่ทางบริษัทจัดไว้ให้หรือตามกำลังทรัพย์สินนะครับ ซึ่งทางบริษัทเองก็ได้เตรียมสิ่งของไว้ให้ลูกค้าเลือกทำลายหลายอย่างมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้ว ถ้วยชาม เฟอร์นิเจอร์ ทีวี คอมพิวเตอร์ รวมไปถึงรถจักรยานยนต์ รถยนต์ก็มีให้เลือกทุบทำลายอีกเช่นเดียวกันเลยครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นในการระบายอารมณ์ใส่ข้าวของเสียหาย ทางบริษัทจะคิดเงินอยู่ที่ 30 เหรียญหรือประมาณ 1,000 บาทสำหรับถ้วยจานธรรมดา และขวดแก้วต่างๆ แต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการทำลายข้าวของอย่างอื่น เช่นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เนี่ย ทางบริษัทก็จะคิดเงินเพิ่มไปอีกนะครับ ซึ่งลูกค้าที่ต้องการใช้บริการสามารถโทรแจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนได้ว่าต้องการสิ่งของชิ้นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ทางบริษัทก็จะจัดเตรียมไว้ให้ตามคำขอ และถ้าใครสนใจต้องการระเบิดความโกรธหรือระบายความแค้นเนี่ย ติดต่อไปได้เลยนะครับที่บริษัท Destruction Company รัฐนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ไประเบิดความบ้าแบบนี้ได้นะฮะ อันดับที่ 2 อาชีพพาสุนัขไปเดินเล่น และอาชีพนี้นะครับเกิดขึ้นครั้งแรกในสหรัฐอเมริกา โดยเป็นบริษัทเปิดให้บริการรับพาสุนัขไปเดินเล่นอย่างในคลิปนี้
And hours.
Yo camino más o menos 160 cuadras todos los días. Son como 16
ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าผู้ที่ทำอาชีพนี้ได้เนี่ยต้องมีความเชี่ยวชาญและมีใจรักสุนัขอย่างแท้จริง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่นำสุนัขมาใช้บริการนั่นเอง เนื่องจากคนอเมริกันที่เลี้ยงสุนัขส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาจะยุ่งจนไม่มีเวลาที่จะพาน้องหมาออกมาเดินเล่นพักผ่อน ซึ่งบริการนี้นี่แหละคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา อันดับที่ 1 อาชีพดมตด ฟังดูอาจจะรู้สึกขมคอไปหน่อยนะครับ แต่ใครจะเชื่อว่ามีบริการแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้จริงๆ โดยสื่อต่างประเทศนะครับ เปิดเผยภาพอาชีพแปลกประหลาดที่น้อยคนมากคิดจะทำแบบนี้ แต่มีคุณผู้ชายท่านหนึ่งนะฮะที่เขารับดมตดคนที่เดินผ่านไปมาตามท้องถนน โดยพี่แกจะเขียนป้ายติดอย่างชัดเจนว่า รับดมตดนะครับ ซึ่งก็เรียกความสนใจและสร้างความฮือฮาให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปมาต้องอึ้งและปวดขี้ไปตามๆกัน แต่เห็นบริการแปลกๆแบบนี้เนี่ยพี่แกมีลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆที่เข้ามาใช้บริการกับพี่แก เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจมีความสุขกันทั่วหน้าเลยทีเดียว จากการให้สัมภาษณ์ของเหล่าบรรดาสาวๆนะครับ เธอกล่าวว่า โอ้ มันเยี่ยมมากเลยค่ะ ฉันไม่เคยเจอบริการแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย ฉันพยายามตดให้ดังที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ แต่ฉันต้องขมิบตูดไว้สักหน่อยเพราะกลัวขี้จะพุ่งใส่หน้าเขา เขาเป็นผู้ชายที่ตลกอารมณ์ดีมากค่ะ เขาให้บริการดีสุดยอดเลย นั่นไง มีคนประทับใจในบริการของพี่แกด้วยแหละ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าบริการนี้มันน่ารังเกียจ มันน่าขยักแขยง ซึ่งจริงๆแล้วที่ต่างประเทศนะครับ เขามีการวิจัยกลิ่นตดด้วยแหละ เขาบอกว่าคนที่ชอบดมกลิ่นตดเนี่ยอาจจะช่วยป้องกันโรคมะเร็ง โรคหัวใจ หรือแม้แต่กระทั่งโรคสมองเสื่อมได้นะฮะ เห็นไหมครับ การดมตดนั้นมีประโยชน์จะตาย รู้งี้จะรอช้าอยู่ทำไม เราต้องไปพิสูจน์กัน
One that's always talking about increasing the sales.
Yeah, but not this way, not at the cost of the life of innocent people.
Snap.